เพมเพมสวัสดีครับ น้าอ้วน ก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผม ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกด Subscribe นะครับ หรือว่ากดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ อ้าว มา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 อยู่กับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ เรื่องการเบิกการถอนนะครับ ไม่มีมั่วไม่มีซีซัวนะครับน้าอ้วนการันตีนะครับอ่าถ้าสนใจนะจ๊ะทักไปได้เลยที่ แอท ว้าวว้าวว้าวนะครับ แอดว้าวว้าวว้าวนะครับ บอกเลยเขาไม่ได้มีแค่ยิงปลานะจ๊ะ แต่น้าอ้วนนะยิงปลาอย่างเดียวนะจ๊ะ เขามีสล็อตมีบาคาร่า มีตีไก่ มีไฮโล มีแทงบอลนะครับ มีหมดจ้ะ ไปทักไปนะครับ ถ้าสนใจอ่ะวันนี้วันพิเศษนะครับนะเข้าด้วยทุนแค่พันเก้านะจ๊ะ เออ ไม่ใช่อะไร ก็มีเหลืออยู่แค่เนี้ยจ้ะก็เข้าแค่เนี้ย
เจ้าคู่ควร
<laughs> นะ แต่ก็ยังสู้นะ เข้ามันห้องก๊อตไลท์ไปเลย ยิงมันนัดละสิบบาทมา
สายฟ้าจงลงมา
เริ่มต้นในนัดละสิบบาท เดี๋ยวอาจจะเพิ่มยี่สิบสามสิบ เดี๋ยวลองดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ เออ อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว เขาเรียกว่า ศุกร์สิ้นเดือนใช่ไหมศุกร์สิ้นเดือนวันนี้วันศุกร์สุดท้ายของเดือนนะครับ แต่ว่ายังไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่า
พรไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
มาตรการโคอุ้ยสองพันสุดยอด ออกเลยไหมล่ะ เข้าพันเก้า สี่พันหนึ่ง ออกเลยไหม ออกก็น่าเกลียดเกินไปเข้ามันไม่ถึงนาทีนึงจะออกเลย เอาไม่เอาไม่ออก ทะลุเป้ากระฉูดนะ แต่ก็ยังไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันจะน่าเกลียดเกินไปหนึ่งนาที แล้วก็ยังไม่ได้ไปนี่เลยด้วยซ้ำ ยังไม่ได้ บอกคำถามที่จะให้ตอบสำหรับกิจกรรมแจกทุนคำถามที่สามนะครับ กิจกรรมแจกทุนคำถามที่สามนะครับ รอนะจ๊ะ รอคำถามนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจะทิ้งคำถามไว้ให้นะครับ และอย่าลืมนะครับ กิจกรรมของเรานะครับ ก็คือในคลิปนี้จะมีคำถามคำถามที่สามนะครับ อ่า ตอบให้ถูกนะครับ ตอบไปที่คอมเมนต์ของโพสต์ที่น้าโพสต์นี่เลยคลิปนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปที่ Facebook ไม่ต้องไปอะไรนะครับ อยู่ใน YouTube นี่แหละนะครับ ถ้าถูกต้องเดี๋ยวน้าก็จะไปตอบว่าถูกต้องนะครับ ท่านใดที่ตอบ ห้า คำถามนะครับน้าโพสต์ไปแล้ว สอง คลิปนะ นี่คลิปที่สามนะครับ ตอบถูกครบ ห้า คำถามนะครับ ได้หนึ่งสิทธิ์ในการไปลุ้นนะครับ รับทุนมูลค่า สองร้อย บาทนะจ๊ะ นะมีทั้งหมด ห้า ทุนนะครับ ถ้ามีท่านที่ตอบถูก ห้า คำถามเยอะกว่า ห้า ทุนนะครับ นะจะใช้วิธีการจับฉลากนะจ๊ะ ก็จะทำแบบดั้งเดิมวิธีการของน้านี่แหละจ้ะ ก็คือ เขียนชื่อทุกท่านใส่ในกระดาษนะครับ แล้วก็เอามาจับฉลากกันให้เห็นนะครับ
เจ้าคู่ควร
เดี๋ยวจะไลฟ์เดี๋ยวจะอะไรกันนะครับ ให้เห็นนะจ๊ะ เออ อ้าว นั่นคือกติกานะครับ ของกิจกรรมแจกทุนรอบใหม่นี้ของน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะจ๊ะ แต่แต่ยังไม่บอกคำถามนะ เออ อ่า เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำ อ่า ระหว่างเปลี่ยนน้ำนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าว นะจ๊ะ เขากำลังมีโปรแบบว้าวว้าวสองโปรนะครับ โปรแรกนะจ๊ะ โปรแรกนะจ๊ะ ฝากติดต่อกัน ห้า วัน เพียงแค่วันละ หนึ่งร้อย ขั้นต่ำวันละ หนึ่งร้อย นะครับ ฝากครบ ห้า วัน รับโบนัสเพิ่ม ห้าร้อย นะครับ โปรว้าวว้าวโปรที่สองนะครับ ต้อนรับยูโรนะครับ โปรต้อนรับยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ เพียงท่าน ฝาก หนึ่งพัน นะครับ รับโบนัส สองร้อย ไปเลย แต่บอกก่อนนะครับว่าเล่นได้เฉพาะยูโรนะจ๊ะ
โอ้ไม่นะ
แล้วก็อย่าลืมนี่นะครับ น้องหมวยพารวยช่องใหม่ของ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่งว้าวนะครับ
หยุดนะ
ที่เขาฝากให้นะช่วยโปรโมทให้หน่อยนะครับ น้องหมวยพารวยจะเล่น สล็อตนะครับ จะเล่นสล็อต จะเป็นแนวทางการเล่นสล็อตนะครับ จะรวยจะเซ็กซี่สู้ซ่ายังไง ไปติดตามกันนะจ๊ะ เอามา เข้าสู่ฉาก มังกรทองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ เออ เพื่อนก็ช็อตอยู่ด้วยดีมาก เพื่อนเข้ามาด้วยเงิน สองหมื่นเลยโหดมาก ค่อยๆยิงครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยต้องมีมังกรสองตัวนะ เออ แบ่งคนละตัวก็ได้ แต่ตัวนะขอสี่แปดแปดนะจ๊ะ
ความไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
โอ้ย ตายแล้ว ออกเลยไหมล่ะ ราชามังกรวันนี้ให้โชคมานะ สองตัว ตัวละสองพันน่ะ ออกไหม ห้าพันสี่ห้าสิบแล้วอะ กำไรมา แต่ว่ายังไม่ได้มังกรเลยอะ ขอน้าอยู่ต่อกันนะ ที่สำคัญยังไม่ได้ยิงคำถามเลย ยังไม่ได้บอกคำถามเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นอยู่ต่อกันครับ ตัดสินใจละ ยิง มังกรต่อไป มันต้องได้ที่เราบ้างเด้ นี่วนมารอบสองนะ มันควรต้องแตกได้แล้วบอส โอ้โห เฮ้ย วันนี้มังกรเกร็ดทองคำแข็งมานะครับ วนมาสองรอบก็ยังไม่แตกนะจ๊ะ มามีรอบใหม่มาไหม ขอหน่อย อยากอยากได้ราเอามาแล้วมาแล้วอัดก่อน รอบนี้มันน่าจะต้องแตกแล้วเพราะนี่รอบสามนะ ขอหน่อยเถอะ เอา ใครได้ โอ้เพื่อนได้ โอ้เจ็บจี๊ด โอ้ถ้าจะเยอะด้วยนะฮะ โอ้ยเยอะด้วย สามพันน่ะ คูณสามร้อยไปเลย ร่วงเลย ร่วงอ้าวเปลี่ยนน้ำด้วยโถเอ้ย โอ้โหเซ็งเลยมังกรนึกว่าจะได้จะได้ นี่คืออยู่ลุ้นมังกรเลยนะเนี่ยจาก ห้าพันสี่ร้อย นะ รู้งี้ออกเนี่ย ห้าพันสี่ร้อย แล้วเอาอีกแล้วเห็นไหมครับบอกแล้วไม่เอานะครับถึงเป้าแล้วทะลุเป้าแล้วออกนะเนี่ย แล้วจะกลับไป ห้าพันสี่ร้อย ได้ไหมเนี่ย ไม่รู้เว้ยอ่ะลองดู ต้องลองต้องลองเอ้ามาถึงคำถามนะจ๊ะคำถามกับกิจกรรมแจกทุนนะจ๊ะจากน้าอ้วนก๊วนยิงปลาและ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับคำถามที่สามนะครับง่ายมากเช่นกันนะได้เฉลยไปแล้วอยู่ในคลิปนี้นะครับ คำถามคือ โปรยูโร สองพันยี่สิบ ของ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวคืออะไรนะครับ ย้ำอีกทีคำถามนะครับคือโปรยูโร สองพันยี่สิบ นะครับที่สุดว้าวมากเลยนะครับ ของ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวคืออะไรนะครับมา ไปหาคำตอบกันในคลิปนี้แหละนะจ๊ะใครลืมไปแล้วก็ย้อนกลับไปดูอะไรก็ได้นะครับก็ลองดูนะจ๊ะ เออ แต่บอกเลยว่าเป็นโปรที่ว้าวมากไม่มีใครทำนะเว็บอื่นไม่กล้าทำนะเออ ให้โบนงโบนัสกันขนาดนี้เว็บอื่นก็ไม่กล้าทำกันจริงๆนะครับ มีที่นี่ที่เดียวแหละมา มังกรทองไม่ได้ขอปูก็ยังดี เนี่ยพอเป้าหมายมันบังนะครับเป้าหมายมันถูกบังอ่ะเราเปลี่ยนวิธีนะเราใช้วิธีการช็อตแทนนะครับ อย่าไปเปลืองกระสุนโดยเปล่าประโยชน์นะจ๊ะ มาค่อยๆ
เจ้าคู่ควร
อ่ะ เพื่อนข้างบนมาปุ๊บค้อนทุบปั๊บแหม รอรอรอจังหวะก่อน
พิโรธของเจ้า
มากระสุนฟรีหกสิบนัดน้าจะใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดน้าจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเออพูดเลยของน้า ถ้าได้กระสุนฟรีนะครับถ้าใครได้กระสุนฟรีนะครับน้าแนะนำให้ยิงบอสหรือยิงตัวใหญ่ๆที่ตัวคูณเยอะๆนะจ๊ะเพราะว่ามันคือกระสุนฟรีนะเออ แต่ก็อย่าลืมให้ดูเพื่อนไว้ด้วยเด้อว่าเพื่อนยิงอะไรนะครับตามเขาตามซ้ำก็ได้นะไม่ผิดนะครับ เออเอามา ปล่อยให้เพื่อนช็อตไปก่อน ไว้วนมาใกล้ๆเราก่อน เอาโอ้โหกำลังจะไปยิงแตกซะก่อน ปาร์ตเออเอา ได้ฉลามหัวค้อนสีทองก่อนก็ได้ เอามาฉลามหัวค้อนหมดโอ้ยได้มาห้าร้อย เอาก็ยังดี
เจ้าคู่ควร
ปูขอปูนะสักตัวเหอะ อยากกินปู ช็อตเข้าไป อ่าเป้าหมายเริ่มได้ไม่ต้องไม่ต้องช็อตครับยิงเลย เออเอามา เออแตกแล้วเอาเยี่ยมพูดเปลี่ยนน้ำพอดีเอาถ้าอย่างนั้นไปแล้วพอแล้วนะครับเข้ามาพันเก้าออกสี่พัน สี่พันหนึ่งนะครับโอเค